สวัสดีค่ะ ดูเด็กๆเด็กๆมารวมตัวอะไรกันน่ะลูกฮะ ฮะมารวมตัวอะไรกันตรงนี้ วันนี้แม่วันนี้ เอฟ ซี อาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมบ้านแม่กิ่งทำไมดูเหลืองอลามแบบนี้ นี่ค่ะ แสงไฟสีเหลือง เอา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 แล้วใครเลยน่ะใครขึ้นไป ดูนะคะดูนะคะพ่อตัวดี พ่อตัวดีของแม่กิ่ง ทองหยิบค่ะทองหยิบของเราขาประจำ ขาประจำที่ปีนอยู่ซอกข้างบนนี้ ปกติจะอยู่ซอกริมโน้นวันนี้มาอยู่ซอกริมนี้ค่ะ แล้วลงเองนะขึ้นไปแล้วลงเองนะแม่ไม่เอาลงนะรู้ไหมลูกฮะ ลงเองได้ไหมขึ้นแล้วน่ะดูนะคะตัวก็ใหญ่ ตัวก็ใหญ่ <laughs> ฮะมันมีความสุขมากเลยนอนห้อยแบบเนี้ยฮะ ดูสิ อ๋อขึ้นมาดูแสงไฟแสงทองเหลืองอลามใช่ไหมลูกเนี่ยค่ะ แสงไฟอลามนี้ เอ่อพอดีมีคุณหมอแล้วก็ภรรยาท่านเมตตาแม่กิ่งค่ะท่านซื้อหลอดไฟมาให้แม่กิ่ง แล้วก็ทำไมต้องเป็นแสงไฟสีเหลืองเพราะว่าเป็นแสงไฟที่ดักยุงค่ะ เป็นแสงไฟที่ดักยุงที่ เราติดแล้วยุงก็จะไม่ค่อยมาค่ะ พอดี วันคลิปก่อนที่แม่กิ่งบอกว่าที่บ้านยุงเยอะ ท่านก็เลย บอกแม่กิ่งว่ามันมีหลอดไฟที่สำหรับกันยุง เพราะที่บ้านท่านก็ใช้อยู่แม่กิ่งก็เพิ่งจะทราบเหมือนกันค่ะเพราะว่าที่แม่กิ่งไปซื้อหลอดไฟอันโน้นเนาะหลอดไฟที่ ที่เป็นหลอดหลอดที่เป็นกล่องค่ะ แม่ซื้อจะแม่กิ่งจะไปซื้ออย่างนั้นมาก็ไม่รู้ว่ามันมีหลอดไฟแบบนี้ที่สำหรับกันกันยุงได้เลย ท่านก็บอกว่ามีลักษณะแบบนี้ที่บ้านท่านใช้อยู่ท่านก็เลย บอกว่าเดี๋ยวท่านจะซื้อให้ ท่านก็เลยเมตตาซื้อหลอดไฟมาให้แม่กิ่งค่ะ จริงๆมีมีหลายหลอดนะคะมีทั้งหลอดยาวแล้วก็หลอดสั้นสำหรับ แล้วก็มีหลอดกลมเนี่ยค่ะ แม่กิ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ พอดีวันนี้มีมีหลอด มีหลอดกลมมาส่งก่อนแม่กิ่งก็เลยรีบติดก่อนเลยค่ะ ติดในบ้าน ส่วนหลอดยาวกับหลอดสั้นก็เดี๋ยวไว้ติดตรงโซนครัวหลังบ้านค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้าแม่กิ่ง ได้หลอดไฟมาทั้งหมดแล้วติดแม่กิ่งจะลองถ่ายให้ให้ เอฟ ซี ดูนะคะว่าเป็นยังไง เพราะว่า แม่กิ่งเองก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่ามีหลอดไฟแบบนี้สำหรับกันยุง ท่านบอกว่าที่บ้านท่านติดดีมากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าแม่กิ่ง ใช้แล้วแม่กิ่งก็จะอัปเดตให้ เอฟ ซี ทราบกันนะคะเผื่อว่าบางท่านเนี่ยยังไม่ทราบว่ามีแบบนี้เหมือนแม่กิ่ง เผื่อท่านจะไปซื้อมาให้ลูกๆในบ้าน ใช้กัน จะได้ยุงจะได้ไม่กัดเด็กๆค่ะ ดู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 เจ้าสตังของเรา เห็นพี่ๆแล้วกลัวพี่ๆวิ่งหนี วิ่งหนีข้างหลังอย่าเกเรอะไรกันนะลูก ฮะห้ามเกเรกันนะ อ่ะดูดูดูอ่ะอ่ะแย่น้องแย่น้องเมื่อกี้สตูนอยู่ในบ้านหลังน้อยค่ะ แล้วพี่ทองเต็มก็แย่ แย่น้อง อู้แล้วคนสวยของแม่ตื่นหรือยังลูกฮะ ดูท่านะคะ ท่าทองทวีของเรา อู้ขี้หูก็ขี้หูขี้ตาก็เต็มตาน่ะฮะแล้วดูท่านั่งสิ งัวเงียงัวเงียเพิ่งตื่นค่ะ ทองทวีของเรา ตั้งแต่ทำหมันมานอนเยอะมากค่ะแต่น้องไม่ได้เป็นอะไรนะคะน้องปกติดีแล้วค่ะ ครับแต่อ้อนอะไรแม่หืม ฮะพวกเราเนี่ย ฮะ สองสอเนี่ยสองสอของแม่เนี่ยคึกคักคึกคัก คึกคักคึกคักตอนที่แม่กิ่งติดไฟดวงนี้ใหม่ๆเด็กๆตื่นเต้นกันพากันมานั่งจ้องมองกันใหญ่เลยนะคะ จ้องมองไฟบ้านเราเปลี่ยนไปใช่ไหมลูก จ้องมองไฟเปลี่ยนไป อ่ะแล้วสุดหล่อของแม่เนี่ยจะลงได้ยัง ฮะ ว่าไงลูกฮะมองหน้าแม่ มองหน้าแม่มองไปมองมาฮะคนสวย คนสวยทองหยดเนี่ยเออลูกสาวคนสวยของแม่เนี่ย อุ้ยลูกสาวคนสวยของแม่ ดูแต่ละคน อ่ะชุดหล่อของแม่อ่ะชุดหล่อฮะ พอดีแม่กิ่งเอาเอาอาหารขึ้นไปให้ห่างจาก ลักกี้ค่ะไม่งั้นลักกี้เขาจะแอบกิน เลยเอาอาหารขึ้นไปไว้ข้างบน อันนี้มากินน้ำละ ว่าไงสุดหล่อว่าไง ฮะจะลงได้ยัง ฮะ จะลงได้ยังดูดิขนาดอยู่ข้างบนสายตาก็ยังจ้องมองพี่ทองแท้ อ่า มันทรมานไหมลูกฮะ มันทรมานไหมดูสิข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ย เนี่ยดูสิ เนี่ยข้างหลังก็ห้อยแบบเนี้ยดูสิเนี่ย ดูนะคะ ดู <laughs> มันทรมานนะคะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าอยู่แล้วมีความสุขนะคะนอนอย่างเงี้ยแต่ก็อยากขึ้นจะไปนอน โอ้ยลูกชายแม่ ทองหยิบครับลงได้แล้วครับลูกครับ ทองหยิบของแม่ลงได้แล้วครับ มันเมื่อยลูก แม่เห็นแม่ก็ยังเมื่อยแทนเลยลูกฮะ เนี่ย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 แม่เห็นแม่ก็ยังเมื่อยแทนเลย ดู ชอบมากค่ะมีเขาคนเดียวที่ขึ้นมานอนตรงนี้คนอื่นจะไม่เคยเห็นมานอนตรงนี้นะคะมีแค่เขาคนเดียวที่ทำแบบนี้ ดูนะคะ ดูนับวันสตางค์นี่ยิ่งแสบมากๆค่ะไม่มีเกรงกลัวพี่ สงสัยอีกหน่อยแม่กิ่งอาจจะได้เห็น เอฟ ซี จะได้อาจจะได้เห็นภาพเขาขึ้นไปขี่คอพี่ค่ะ แต่ละคนเขาจะเล่นกอดคอได้หมดเลย ทำไมลักกี้อยากเล่นกับน้องๆเหรอลูกฮะ อยากเล่นกับหลานๆใช่ไหมลักกี้ต้องเป็นปู่แล้วเนี่ย ลักกี้ต้องเป็นปู่แล้ว อยากเล่นกับหลานๆน้อยเหรอลูก หลานๆน้อยพาเล่นสิ ทองพูนจัดไป เร็วๆพาน้องเล่นเร็ว จัดไปลูกจัดไป เอาอันใหม่มาเล่นแป๊บเดียวก็หลุดหมดค่ะ ดึงดึงไอ้ที่ ไอ้ที่เป็น ผ้าห้อยหลุดหมด จ๋า อืมอ้อนทำไมลูก อืมดูน้องเล่นดูน้องเล่น ดูน้องเล่นก่อน ดูแม่ทองเพิ่มเล่นท่ามกลางน้องๆสิลูกหลานสิ สองแสบของเราก็คึกตามเคยค่ะ แล้วก็สาวเสียงหวานก็มานั่งอ้อนที่ตักแม่เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้ลักกี้มานอนอยู่ข้างๆนะลูกนะ อาจ๋าจ๋าอู้ลูกสาวแม่จะอ้อนอะไรมากมายดูน้องเล่นสินะ จะอ้อนอะไรมากมายดูน้องเล่นสิลูกดูน้องเล่นกันสิ อืม อ้อนมากอ้อนมายเราเนี่ย ดูเด็กๆเล่นกันไปเพลินๆนะคะ อืม ดูลุงลักกี้สิเนี่ยฮะ ดูลุงลักกี้นอนสิ เออเออ